บึงหมอลำใจเกินร้อยนะครับ งานแรกแหกหมานอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ อยู่ที่สนามโรงสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเอ่อมหาวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีบุรีรัมย์ครับ อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองอยู่วงเวียน อยู่วงเวียนมีช้างตัวใหญ่ๆดอกพี่น้องนะมีช้างตัวใหญ่แล้วก็มีเจดีย์อ้อมล้อมรอบจักแม่นหยังคือเพิ่นเอิ้นว่าจะวงเวียนอีหยังบุนะครับมาฮอดจอดถึงแล้วสวัสดีหนึ่งร้อยท่านครับ สวัสดีบ่าวนอน สวัสดีทางประทายนะครับ สวัสดีแม่นุชนุชนาธบอกเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วแซ่ซอยกันแซ่ซอยกันหลบฝนก่อนพี่น้องฝนตกบ่ยังบ่พาเลาะนะครับ เป็นเดินปูนครับ เดินปูน เดินคอนกรีตเตยลงไปครับ เตยฟ้าปิ่นแผ่นดินหงายมาฮอดจอดถึงแล้วมาฮอดจอดถึงแล้ว มหาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอำเภอเมืองบุรีรัมย์เด้อพี่น้องหมองจอดรถจอดล่าซักลาก พี่น้องที่จอดหมองใดก็เลือกเอาห้องน้ำก็น้ำเคียนแตก ไหลปั่นเคียนแตกบ่ว่าห้องใดห้องใดไปเปิดจนฟงออกกอกฟงออกพี่น้องน้ำไหลดีอีหลี บ้านเมืองนอนเพิ่นนะครับ เมืองบุรีรัมย์หมองจอดรถเลือกเอาครับอ้อมไส้ล่าอยู่พี่น้องนะครับหมองอยู่หมองเศร้าหมองหลบฝนก็มีโดมบักไงมีศาลามีอาคารมีหม่องเคารพธงชาติมีหม่องอาจารย์ยืน มีหมองอาจารย์ยืน เปิดงานเปิดการนะครับ มาครับมาครับ มือแรงมามามามือแรงมานะครับ ตอนนี้เขากำลังเตรียมงาน เตรียมเอ่อลงพื้นที่ลงเวทีนะครับ นี่รถมาถึงเรียบร้อยแล้วลังลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เอาลังชุดเราลงแล้วนะครับ แสดงแท้พี่น้องฝนตกกระซางบยานครับนะครับ มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุปูสุคนผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกลมาให้ทีมงานเอ่อมาให้กำลังใจ ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับ รถครัวเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ